กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้องเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม leesung2541 กับ Chroma Squad Technical RPG เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราจะมาเริ่มการถ่ายทำ Chroma Squad EP ที่ 1 กันนะครับ มา ด้วยทีมที่เรา คัดมาอย่างดี ซีซั่น1 episode 1นะ ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อบริษัทด้วย ไป มา เหมือนผมจะซื้อของไว้แล้วหรือเปล่านะอ๋อ ยังแฮะ โอเค สตูดิโอชื่ออะไรดี น่ะ สุดยอด Transformation ชื่อ squad อะไรดี มันต้องฮึกเหิม squad ใช่ไหม ไทโยก็น่าจะพอแล้ว Transformation น่าจะแบบตอนแปลงร่างไหม นี่ไทโยชิน ไทโยชิน นะ squad name ชื่อ ไทโย ไม่เอาทาโกะแล้วกัน Transformation แสงกล้อง Chromatize เราจะเอาเลียนแบบเขาเลย Sun พระอาทิตย์ มิตรภาพนะ Friendship มินนะ ไทโยชินโอ้ยยัดดาวเมชะเนมชื่อว่า ไทโยโบ สุดยอด จินตนาการสิ ท่าไม้ตายงั้นเหรอ ซันชายบัส น่ะ ตะโกนเรียกตะโกนเรียก น่ะ สุดยอด เรียบร้อยตอนนี้ผมได้ชื่อสตูดิโอแล้ว ลีซุงโปรดักชั่น มา save มาต่อไป ตรงส่วนนี้ สักครู่นะผมรู้สึก เสียง music มัน <laughs> รบกวนสมาธิผมมากเลยอ่ะ แล้วก็สตูดิโอผม เรามีกล้องยังอ่ะ เราอันนี้คืออะไรนะ Healthcare Actor จะได้ 10% ลบ150ทุกตอนจะลบ25อันนี้ไว้เพิ่มเลือดเนาะ อันนี้จะได้กล้อง อันนี้ crafting rate อ๋อสร้างของไวขึ้นไมโครโฟน อันนี้ Bigger Studio ไม่ไหว อันนี้ซื้อไม่ไหว อันนี้ Shop Partnership ยังก่อนผมว่าสิ่งที่ต้องใช้จริงๆคือกล้อง กล้องแล้วก็ไมโครโฟน จากนั้น อันนี้น่าจะยังไม่จำเป็นกับเลือด ผมว่า น่าจะแค่นี้ที่จำเป็น ต่อไปก็ส่วนของนักแสดง เขาจะมี skill แต่ละคนจะมี skill ของเขาอยู่ คนนี้เป็นสาย heal เนาะ assist ท่าแรกที่เขามีก็คือฮิลโดเคน เป็นท่าที่ว่าจะ heal 1คน heal 1คน ช่อง 4 ช่อง heal 50% cooldown 4 turn แต่อันนี้คือจะได้ skill รีไวขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่เหมาะเพราะว่าเรามี skill หนึ่งเดียวอยู่ เพราะฉะนั้นเราเอาฮิลโดเคนก่อน ส่วนคนนี้มี2 skill ก็คือมี multi shot ก็คือยิงสตู85 damage พื้นที่ 3แต่ว่ามันต้องมีปืน ส่วนอันนี้ก็คือ Find Weakness ก็คือจะหาจุดอ่อน ผมว่าในตอนนี้เขายังไม่มีปืน เพราะฉะนั้นเราใช้ skill นี้ดีกว่า จะเหมาะกว่า ส่วน Leadership ไม่มี skill อื่น ไม่อ่าน ส่วนอันนี้แขนแรงไม่ต้อง อันนี้ไม่มีโอเคลุยเลย ต่อไปมีในส่วนของชุดสวมใส่ เราน่าจะไม่มีเปลี่ยนอะไรนะ ดาบของเล่นงั้นเหรอ โอเค โอเค อ๋อ คนนี้มีปืนงั้นเหรอ โอ้ เยี่ยมเลย ถ้าคนนี้มีปืน งั้นเราเอาปืนใส่เขาเลยดีกว่า น่าจะดีกว่า โอเค ถ้าอย่างนั้น มาเริ่มกันเลยดีกว่า มา เจ้าขนมปัง First Episode ในตอนนี้ ที่คนจะได้ถ่ายในวันนี้นะครับ ลีซุงโปรดักชั่นได้ทำการติดต่อคุยกับ ได้ถ่าย กับสถานที่ที่อยู่ใกล้ๆห้องแลบวิทยาศาสตร์ เขาบอกว่าจะได้ผู้ติดตาม 2,800 มากสุด location คือ โรงเก็บของที่เราใช้อยู่นี่แหละของคุณลุง Director ได้แนะนำไว้ 2 part นะครับทำ3 Acrobatic ทำ3ทีม Acrobatic แล้วก็ Keep Actor All Actor อ๋อ ก็คือให้เลือดแต่ละคนมากกว่า 50% โอเคทำ แล้วก็ part 2คือจัดการบอส monster ด้วยท่าไม้ตาย ก็คือต้องตี 5 คน ส่วน Defeat all Minion จัดการ minion ก่อน Attack Boss Monster โอเค ก็คือกำจัดลูกกระจอกก่อน Reply your message before you going film set ไปเลย Import answer in your inbox reply them อ๋อ ไหนข้อความอ๋อทีมพ็อปเหรอ สวัสดีเป็นไงบ้างฉันชื่อว่าเฮอร์เมสบรินโตฉันทำ prop ดีมากเลยนะสำหรับหนังและทีวี โอเคถ้ามีอะไรก็เรียกได้นะได้เลยครับจะเรียกนะครับแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ มาถ่ายกันดีกว่าพี่น้อง ซีซั่น1ตอนที่1ตึบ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  ว้าวนี่เป็นตอนแรกแล้วน่าตื่นเต้นจังเลย เรื่องราวมันอะไรอ่ะถ้าเรื่องราวมันเริ่มจากการที่กลุ่ม monster พยายามที่จะจับคนในห้องแลบน่ะ แล้วพวกเราก็จัดการพวกมัน ใช่แล้วเรามันเจ๋งมากเลยนะเอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนพวกเราควรจะหาผู้บรรยายก่อนไหม ถ้าไม่งั้นมันก็จะแบบแปลกๆหรือเปล่าณเวลาหนึ่ง กลุ่มของฮีโร่ก็ได้ถือกำเนิด เดี๋ยวนะเจ็ตเหรอ เดี๋ยวคือ จะให้เริ่มกันอย่างนี้จริงๆเหรอนี่มันเป็นเรื่องดีของการเริ่มพล็อตอย่างนี้เหรอ น่ามันก็ดีนี่นาไม่เห็นแปลกเลยนี่ กาลครั้งหนึ่งน่ะ เฮ้ย ฉันว่า ไอ้เจ้าหมอนี่นะ ไม่ค่อยเก่งนะเกี่ยวกับการบรรยายออกมาเนี่ย ขอโทษครับ พวกเราน่าจะลองกันเองไหม เอาล่ะครับงั้นผมขอแก้ใหม่แล้วกัน มีเหล่าวัยรุ่นที่ทรงพลังที่เป็นความหวังสุดท้ายของมวลมนุษยชาติ และหน้าที่แรกของพวกเขาก็คือการจัดการ เหล่าร้ายที่จะมาบุก แลบวิทยาศาสตร์ พวกมินเนี่ยนเนี่ยไม่มาช้าไปหน่อยเหรอพวกเขาไปไหนเนี่ยวิน ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะเจษ พวกเขาน่าจะรีบหน่อยนะ พูดอะไรหน่อยสิสกา เฮ้ยไม่ต้องห่วงนะ มาสนุกกับงานใหม่กันเถอะ เอาละ เดี๋ยวพวกเขาก็คงมาเองแหละถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวค่อยตัดต่อทีหลังก็ได้ มา แสดงอย่างสดชื่นกันเถอะ เสียงรบกวนเสียงรบกวน เฮ้ย เฮ้ยเพิ่งแต่งตัวเสร็จ เฮ้ยโผล่มาได้ไง เย็ดโดโคตรเยอะไอ้พวกนายน่ะ พร้อมแสดงหรือยัง ทำ3ทีม acrobatic แล้วก็ให้ทุกคนเลือดมากกว่า 50% โอเค อันนี้เป็น turn ของเรานะครับ เราจะได้เคลื่อนทุกตัวก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำคือการทำ3ทีม acrobatic เหมือนที่เกมต้องการเลย ในส่วนของผมผมอยากที่จะ ตรงนี้มันยังทำทีม acrobatic ยาก เพราะฉะนั้น ผมว่าผมไปตรงนี้ 1 2เป็นไงบ้างล่ะ อ๋อ คุณน่าจะ hold return to key to fast enter หรือตัวลบมันจะสามารถทำให้skip ได้ ผมคิดว่าผม มันทำ acrobatic ยากเหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้มันก็ระยะสั้นด้วย ถ้าอย่างนั้น ฮึบ ขอลองดูหน่อยสิเอ้ยทำ acrobatic ไม่ได้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมทำ acrobatic ไม่ได้อะ เพราะอะไรอะ หน้านี้ อ๋อ นี่ต้องให้แต้ม ครบก่อน อ๋อ เราลืมกดทีมเวิร์กบ้าจริงๆ โอ้โห โคตรบ้าเลยอะ เฮ้ยจะ ย่า ลืมโอ้ยโดนต่อยเข้าไป25พระเจ้า ไม่นะ ตัวฮิว เอื้อ ตัวฮิว เฮ้ย มันเดินมาแล้ว อุ้ย เดินลึกมาก ลึกมาก ลึกมาก โคตรลึกเลย เปิดทีมเวิร์คคนแรกเลย กระโดดได้ไหม โอ้ไปได้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ฮึบ โอเค เดี๋ยวนะ ผมต้องการ ทีมเวิร์ก เฮ้ยจุ๊บ เตะ สวย ต่อไปผมว่าผมต้องใช้ skill อ่ะ ไม่งั้น เตะ ตายหนึ่ง แต่ว่าเลือดของทุกคนนะสิปัญหามันอยู่ที่เลือด แต่เราจะใช้ skill ยังไงแล้ววะลืม แย่แล้ว พระเอกเคาน์เตอร์ turn ของฉันบ้างละ พระเอกโดนต่อยหนักมากแย่แล้ว แย่แล้วใช้ skill ยังไงดี โอ้พระเจ้าจะใช้ skill ยังไง เฮ้ยใช้ไม่ได้จริงๆเหรอ โอ้ โอ้ย ขอละเพิ่มเลือดพระเอกหน่อย ลองดู อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย Friendship มินาทโยชินอ๋อมันคือการสะสมแต้มเพื่อที่จะเอาไว้เปลี่ยนร่าง โอ้ ไทโยชิน ได้เลือดเต็มเอ้ย เอ้า quest นี้ไม่ผ่านแล้วเหรอ อ๋อพอทำอย่างนี้ก็จะ ไอ้นั้นได้ ยิงปืนเลยดีกว่า เปี้ยงตาย เปี้ยงเดียวรู้เรื่อง ฮิวโอเค Free Action เหรอ ตันยังไม่ใช้ก่อนดีกว่า ฮึบน่าสำเร็จภารกิจ Triple Attack นี่แน่ ขอใช้ดาบหน่อยละกัน ซาเลต นี่ ไม่ผ่านอีก quest นึงอ่ะ บ้าเอ้ย คนดูน่าจะน้อยแน่เลย หลังจากจัดการเหล่าปีศาจที่แสนทรงพลังได้แล้ว เหล่าทีมขบวนการก็วางแผนในการทำสิ่งต่อไป บางอย่าง ที่น่ากลัวกำลังปรากฏตัว เจ็ดโด มีเสาไฟด้วย เฮ้ยมาอย่างเจ๋งเลยอ่ะเฮ้ย warp มาได้เหรอเนี่ยเฮ้ยเจ๋งโคตรๆมาลุยกันเลย
ไทโย พวกนายเนี่ย เอ้ยทำไมพวกนายถึงมาที่แลบวิทยาศาสตร์แห่งนี้ นายกล้าเผชิญหน้าอย่างนั้นเหรอแต่ไม่ใช่ตอนนี้
เอ้ยเดี๋ยว
นายค่อยมา
เอ้ยมันมาผิดฉากเหรอแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ฉันจะมาหาพวกนายในภายหลัง นายจะไปไหน แล้วนายจะไปไหนนะในแลบแห่งนั้นน่ะ
ไม่ใช่เรื่องที่ฉันต้องบอกพวกนาย
warp เอ้า เอ๊ะแล้ว traffic light ไอ้เจ้า traffic light เข้าไปไหนอะ เดี๋ยวนะลี นี่นายกำลังแสดงพลาดไปหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย โอ้บ้าเอ้ยวิน ฉันกำลังแสดงอยู่นะ ดำเนินเรื่องต่อเลย เอ๊ะโอเคลีและฉัน จะไม่ถูกตามตัวด้วยสแกนเนอร์นะ monster จะต้องมาอีกแน่ๆเลย ในอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้ เซเลโบรมีบางอย่างจะบอกด้วยนะ ได้เลยสกา นายพูดถูก เธอพูดถูก พวกเราควรจะไปหาเซเลโบร ตุ้ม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  ไทโย มุ่งหน้าไปที่เซเลโบร โบสถ์ของเซเลโบรเหรอ เดี๋ยว ชอตโตะ พวกแกแสดงกันจริงๆปะเนี่ยทำไม warp ได้อะ พวกเขาได้มาถึงสถานที่ ที่มี teleport effect ปับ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 มาได้ยังไงวะเนี่ย ว้าว สดชื่นจริงๆเลย ไม่นึกเลยว่าพวกเราจะ render background แบบนี้ด้วย chroma key ได้น่ะ ฉันว่าทีหลังเขาน่าจะทำให้เราดีกว่านี้นะ มันโล่งๆไปอะ หลังจากที่ทุกคนได้อธิบายสถานการณ์แก่เซเลโบร แล้ว ตอนนี้ข้อมูลเป็นไงบ้างอ่ะเซเลโบร ฉันเชื่อในกุญแจที่จะปลดล็อกพลังของการข้ามเวลาได้ อ๋อหลังจากที่ปลดล็อกพลังข้ามเวลาได้มันก็มีพลังอะไรที่พวกเรามีแล้ว เอ้ยแต่นี่ไม่ใช่พลังที่พวกเรา ควรมี ตอนนี้กลับไปยัง location เก่าได้แล้วผมได้ค้นพบ ปัญหาใหม่แล้ว เฮ้ย ในที่สุดเราก็ได้เห็นการที่เซเลโบรเคลื่อนไหวแล้วนะทำงานแล้วล่ะ ตุ้ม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 ว้าไปอย่างไว ไทโยได้มุ่งหน้ากลับไป Teleport Effect ยังไม่พร้อมแต่ฉากยังคงดำเนินต่อไป อ้าวเดินอย่างนี้เลยเหรอ แล้ว monster ไปไหนพวกเรา รอไม่ไหวที่จะใช้ท่าไม้ตายพิเศษแล้วนะ มาแล้ววะ ขอโทษที่มาสายนะตอนนี้พวกเรายังถ่ายกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย โทษทีโทษทีโทษที ช้ามากเลยนายเนี่ย เจ้ากล่อง มันจะไม่เกิดขึ้นอีก ฉันขอโทษ มากลับเข้าเส้นเรื่องกันดีกว่า ต่อไปฉันจะทำให้นายกลายเป็นแค่กระดาษลังธรรมดาเลย อย่าเข้าใจผิดนะลี ฉันเป็นกระดาษลังอยู่แล้วน่ะ ลูกน้องมา มัวขี้อยู่แล้วไงเนี่ย พร้อมแล้วครับบอส ระวังด้วยนะ จัดการบอสด้วยถ้าไม่ตายแล้วก็ กำจัดเหล่า minion ก่อนที่จะกำจัดบอสโอเค ก่อนอื่น เราจะ ตีทีละตัว โอเคหนึ่ง ตัวที่สอง ไม่มี skill ฮะคนนี้อ๋อมันยังเป็น passive เนาะ โอ้ย อ๋อเดี๋ยวนะ ตึ๊บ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  Pull enemy อ๋อดึงมาตีใกล้ๆงั้นเหรอ ไปเลยนี่ปาเชือกเข้ามา กระทืบ ตึ๊บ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  เอาปืนไปกิน นี่ ฮิวน่าโอเคได้อยู่มา ตอนนี้มันก็จะเดินได้อย่างเดียวมีตัวหนึ่งตีได้โอเคได้อยู่ไม่เสียหายตีตัวที่สองเคาน์เตอร์ตายหูทีเดียวตาย เฮ้ยก่อนอื่นต้อง stun บอสก่อน stunting พอด มึนมึนมึน ต่อไป อันนี้ multi-shot เอาพระเจ้าโดนบอสด้วยเหรอ นี่ตายต่อไป ตัวนี้ยังไม่ตายเพราะฉะนั้น ต้องรุม กระทืบ นี่ตายโอเค enemy turn โดน stun อยู่เอ้ย super punch โอ้เจ็บ ฮิวโดเคน ปิ้ว จากนั้น ตึ๊บตึ๊บ โอเค จากนั้นผม จะต้อง โอเค เอ้ยเดี๋ยวนะ Defeat all minion ก่อนจะโจมตีบอส พลาดอันที่สอง งั้นไม่เป็นไรละยิงมันเลย ปัง เข้า28เองเหรอ เหลือเชื่อ ทีมวัด ทีมวัด มาก่อนมาก่อน ทีมวัด มาก่อนมาก่อน มาเด้อมาเด้อ ทีมวัด ซันชายบัส ถ้าเปลี่ยนไปนี่หว่าโอ้ เฮ้ยรีบใช้ท่าเกินไป คนดูลบเชี่ยเอ้ย บ้าจริงๆ ถ่ายตอนแรกก็จะเฟลๆแบบนี้แหละ ผ่านแค่อันบน บ้าเอ้ย ฉันกำลังจะโดนย่อย ตูม แล้ว เกี่ยวกับไอ ตัวเคลื่อนย้ายอะ monster จะกลับมาได้เสมอ ถ้าพวกเขา ยังไม่ล้มเลิกความพยายาม มันจะได้เห็นอีกแน่ วิน มันน่าจะกลับมาแน่ เราจะต้องหยุดพวกมัน ติดตามตอนต่อไป เอาล่ะทุกคนตอนนี้พวกเราก็ เตรียมส่งออกให้คนดูเลยนะ โหได้คนดู 1,616 อุ้ยเยอะ อ๋อ ไอแถบข้างบนคือคนดูนี่เอง เข้าใจละ อย่างน้อยๆก็ได้ ตังค์คืน ได้แฟน 81 คนก็คือคุณได้ 5 คนตอน1 100 point แล้วก็ได้ตังค์ได้ income ขึ้นมาบ้างก็ยังดี ฉันว่านายควรจะใช้ท่าไม้ตาย เหมือนใน Karate Class Today นะ ฉันหวังให้พวกนายทำท่าเท่กว่านี้หน่อยนะเพื่อนฉันเนี่ย แสดงได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยไทโย ซีรีส์เนี่ยสอน ฉันอยากให้ตอนต่อๆไปดีขึ้นนะไบรอันบอกว่าว้าวตอนแรกเนี่ย มีท่าไม้ตายด้วยก็เท่ ฉันได้ทำ fan art สำหรับไทโยด้วยละไปดูใน My Devil Art Page ได้เลย โคตรชอบ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ
ผู้กล้าลุงซีจะได้มีกำลังใจออกผจญภัยต่อไปนะครับ
ถ้าหากอยากพูดคุยกันแบบสดๆ
เราขอเชิญท่านที่
Twitch leesung2541
และคลิปการผจญภัยต่างๆสามารถนั่งรับชมได้ที่
YouTube leesung2541 อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะครับ
ไว้พบกันใหม่ครับ